มากราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับจานเจ๋งเฮงจัดนะครับผมมา วันนี้เราจะมาลุยเกม Mahjong Ways 2นะใครชอบฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Step Spin ไว้2ด้วยนะฮะ โอ้โหช่วงนี้เราต้องกลับมาลุยกันใหม่นะครับผมมาเกมที่แตกมากๆตอนนี้ช่วงเวลา bonus time ของเกม Mahjong นะฮะอยู่ที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับผมไป ขออนุญาตลุยนะฮะขออนุญาตลุยนะฮะขออนุญาตลุยนะฮะไปลง bet 50 บาทนะฮะไปเลย10 รอบ มาดิครับผมช่วงนี้นะฮะจานเจ๋งฟิตจัดนะฟิตจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าฟิตจัดนะผมมา ไปดิโอ้โห free spin จะเข้าแต่รอบแรกหรือเปล่านะฮะ ถ้าเข้าตอนนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะผมมา ช่วยสนับสนุนหน่อยนะฮะ มาดิครับผม ไป ลุยฮะใส่เทอร์โบไปด้วยครับอ้าวเข้าอีกหรือเปล่า มาดิ โอ้โหมันหลอกเราชัดๆนะฮะหลอกเราชัดๆนะฮะ
娃娃，
มาสิครับ
五条，二条，
วะขออนุญาตนะฮะ ไปครับขออนุญาตไป bet 10 บาทก่อนนะฮะ bet 10 บาทสัก30 รอบนะครับผมมาค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหค้างหรือเปล่า โอ้ค่อยๆไปนะฮะ bet 10 บาทเราค่อยๆไต่ bet นะทุกคนค่อยๆไต่ bet นะฮะ step ของจานเจ๋งนี่คือการไต่ bet นะฮะ
八筒，两倍，五条，
มาเดซ้ำ bet โอ้ยสวยงามเกือบสวยงามแล้วเกือบกู free spin เกือบเข้าอีกแล้วนะฮะ เอาอีกแล้วหรือเปล่า โอ้โห free spin เลย
两倍，三倍，
八筒，
หรือ bet สวยงามครับผมโอ้โห free spin เข้าไป10 บาทโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเอาเข้า bet 50อ่ะ เอ้ย
五条，
ฮ่า
二条，
ซื้อ bet นะครับผมมา อย่าลืมนะใครชอบนะฮะอย่าลืมนะครับเรามีกลุ่มไลน์นะสามารถ add ไปคุยกันได้เลยนะครับผม โอ้ช่วงนี้นะฮะจานมีเวลาแตกบอกโอ้โหเต็มหน้ากระดาน
哈哈，全中！
มาดิ
娃娃，
10倍。
สวยงาม537 บาทสวยงามของซุปเปอร์เมกา มาแล้วลูกจ๋านะฮะ ไปกันต่อดีครับผมอย่ารอช้ามา มาสวยงาม
五条，
เบ็ดโอ้โห
东园一点红。
มาแล้ว มาแล้วครับผมโอ้โหวันนี้มาไวจริงๆนะฮะเบ็ด10 บาทแตก 1,000 ไปแล้วนะฮะ โอ้โหไปโค้ดรับตัวแรกนะฮะเลข8ไปเลยครับผมมา580 บาทนะโอ้โหถือว่า กำลังดีครับผม
2倍。4倍，
娃娃。
6倍，2倍。
มาแล้วยังไง เบ็ดครับผมมาดิ มาต่อมาต่ออีกแล้วเต็มหน้ากระดานอีกแล้วครับผมมา โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องคูณ10ไป โอ้โหนึกว่า free spin จะเข้าฟรีในฟรีครับผม3 point 1หาดครับผมมาไปต่อนะครับผมมาจานเจ๋งบอกไม่มีวันหยุดครับผมมา
二条，
4倍，
全中。
6倍，
五条，三筒。
มาต่อ มาต่อครับผมมาอีก3เกมมาฮะขอคูณ10อีกรอบหนึ่งมา
五条，
มาแล้วครับผมมาแล้วนะครับผมมาซื้อเบ็ดนะฮะ ย้ำเบ็ด
三筒。
นี่ก็ต้องเต็มหน้ากระดานสิครับ
2倍。
มา โอ้โหเงินรางวัลรวมนะฮะ 1,000 ฮะ 1,590 เองเหรอ โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าเยอะกว่านี้นะเนี่ย ไปต่อครับมาลุยฮะเดี๋ยวขอจบ10อันนี้นะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตขึ้นเบ็ดหนักเลยนะฮะ
娃娃。
มาต่อ มาต่อครับผม
红中。
สวยงาม
二条，五条，
娃娃。
五条。
สวยงามครับคูณ5มาแล้ว มาอีกครับผมมาคูณ5ต่อไป สวยงามมาอีก7 บาท โอ้โหมาอีก800นะโอ้โหช่วงนี้นะฮะ เกมนี้มาแรงนะฮะโอ้โหไม่ได้เล่นนานแต่ว่าช่วงนี้มาแรงนะฮะ ไปโค้ดรับเลย2แล้วเลข3ครับผมมา ไปต่อครับผมมาขออนุญาตขึ้น bet ใหญ่นะฮะ bet ไป bet 400ไปเลยครับผมมา
好歹让我吃一个嘛。
ดิ เฮ้ย เฮ้ยมาละเริ่มมาครับผมเริ่มมานะฮะ
筒，
สวยงามมาดี 2,400 แล้ว โอ้โหอย่างนี้ต้องเต็มหน้ากระดานหรือเปล่าฮะ มาเด้ มาครับผมมา ลุยกันต่อ เดี๋ยวจบ bet นี้นะฮะขออนุญาตขึ้น bet พันเลยนะฮะโลภแล้วโลภแล้วช่วงนี้โลภแล้ว มา ไปดีครับ bet พันมา เอื้อเอื้อเอื้อเอ้ย เอ้ย โอ้โหเทอร์โบมาอย่างนี้ยังไง มาสวยหรือเปล่าโอ้ยมามา
三筒，
มา
全中！
มาดิ
东园一点红，五条。
สวยงาม สวยงามครับโอ้โห มาต่อหรือเปล่ามาอีกมาอีกขออนุญาตมาอีกโอ้โหสวยงามฮะ สวยงามครับผม โอ้โหวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะฮะโอ้โหกำไร 70,000 นะฮะถือว่าเป็นกำไรนะครับผมมา โอ้โหช่วงนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเจอกันใหม่ตอนหน้านะ มากราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับจานเจ๋งเฮงจัดนะครับผมมา วันนี้เราจะมาลุยเกม Mahjong Ways 2นะใครชอบฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Step Spin ไว้2ด้วยนะฮะ โอ้โหช่วงนี้เราต้องกลับมาลุยกันใหม่นะครับผมมาเกมที่แตกมากๆตอนนี้ช่วงเวลา bonus time ของเกม Mahjong นะฮะอยู่ที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับผมไป ขออนุญาตลุยนะฮะขออนุญาตลุยนะฮะขออนุญาตลุยนะฮะไปลง bet 50 บาทนะฮะไปเลย10 รอบ มาดิครับผมช่วงนี้นะฮะจานเจ๋งฟิตจัดนะฟิตจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าฟิตจัดนะผมมา ไปดิโอ้โห free spin จะเข้าแต่รอบแรกหรือเปล่านะฮะ ถ้าเข้าตอนนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะผมมา ช่วยสนับสนุนหน่อยนะฮะ มาดิครับผม ไป ลุยฮะใส่เทอร์โบไปด้วยครับอ้าวเข้าอีกหรือเปล่า มาดิ โอ้โหมันหลอกแล้วชัดๆนะหลอกแล้วชัดๆนะฮะ มาสิครับ
五条，二条。
โว้ขออนุญาตนะฮะ ไปครับขออนุญาตไป bet 10 บาทก่อนนะฮะ bet 10 บาทสัก30 รอบนะครับผมมาค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหค้างหรือเปล่า โอ้ค่อยๆไปนะฮะ bet 10 บาทเราค่อยๆไต่ bet นะทุกคนค่อยๆไต่ bet นะฮะ step ของจานเจ๋งนี่คือการไต่ bet นะฮะ
两倍，
五条，
三倍，
东园
มาเดซัมเบ็ด โอ้ยสวยงามเกือบสวยงามแล้วเกือบกู free spin เกือบเข้าอีกแล้วนะฮะ เอาอีกแล้วหรือเปล่า โอ้โห free spin เลย
两倍，三倍，
三筒，
五倍，
หรือ bet สวยงามครับผมโอ้โห free spin เข้าไป10 บาทโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเอาเข้า bet 50อ่ะ เฮ้ย
五条，
ห้า
四倍，
ซื้อ bet นะครับผมมา อย่าลืมนะใครชอบนะฮะอย่าลืมนะครับเรามีกลุ่มไลน์นะสามารถ add ไปคุยกันได้เลยนะครับผม โอ้ช่วงนี้นะฮะจานมีเวลาแตกบอกโอ้โหเต็มหน้ากระดาน
六倍，
哈哈，全中！
มาดิ
8万。
10倍。
สวยงาม537 บาทสวยงามของซุปเปอร์เมกา มาแล้วลูกจ๋านะฮะ ไปกันต่อดีครับผมอย่ารอช้ามา
三筒，
มาสวยงาม
五条，
เบ็ดโอ้โห
东园一点红，
มาแล้ว มาแล้วครับผมโอ้โหวันนี้มาไวจริงๆนะฮะเบ็ด10 บาทแตก 1,000 ไปแล้วนะฮะ โอ้โหไปโค้ดรับตัวแรกนะฮะเลข8ไปเลยครับผมมา580 บาทนะโอ้โหถือว่า กำลังดีครับผม
两倍，
三筒，
四倍，
8万。
六倍，两倍，
三筒，
มาแล้วยังไง
四倍，
ซื้อเบ็ดครับผมมาดิ มาต่อมาต่ออีกแล้วเต็มหน้ากระดานอีกแล้วครับผมมา
五条，
โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องคูณ10ไป โอ้โหนึกว่า free spin จะเข้าฟรีในฟรีครับผม3 point 1หาดครับผมมาไปต่อนะครับผมมาจานเจ๋งบอกไม่มีวันหยุดครับผมมา
二条，
四倍，
全中，
六倍，
五条，三筒，
มาต่อ มาต่อครับผมมาอีก3เกมมาฮะขอคูณ10อีกรอบหนึ่งมา
五条，
มาแล้วครับผมมาแล้วนะครับผมมาซื้อ bet นะฮะ ย้ำ bet
三筒，
四倍，
อย่างนี้ก็ต้องเต็มหน้ากระดานสิครับ
两倍，
มา โอ้โหเงินรางวัลรวมนะฮะ 1,000 ฮะ 1,590เองเหรอ โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าเยอะกว่านี้นะเนี่ย ไปต่อครับมาลุยฮะเดี๋ยวขอจบ10อันนี้นะขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตขึ้นเบ็ดหนักเลยนะฮะ
红，
มาต่อ มาต่อครับผม
红中，
สวยงาม
二条，五条，
八万。
五条。
สวยงามครับคูณ5มาแล้ว มาอีกครับผมมาคูณ5ต่อไป สวยงามมาอีก7 บาท โอ้โหมาอีก800นะโอ้ช่วงนี้นะฮะ เกมนี้มาแรงนะฮะโอ้โหไม่ได้เล่นนานแต่ว่าช่วงนี้มาแรงนะฮะ ไปโค้ดรับเลย2เลข3ครับผมมา ไปต่อครับผมมาขออนุญาตขึ้นเบ็ดใหญ่นะฮะ เบ็ดไปเบ็ด400ไปเลยครับผมมา
好歹让我吃一个嘛。
มาดิ